พบกับหน่อยบ้านสวนฟาร์มครับ มื้อนี้วันที่ 31 สิงหาคม ตรงกับวันพระพอดีครับ 8 ค่ำ มื้อนี้ก็เลยถือฤกษ์ยามดีครับ วันพระพอดีครับ ก็เลยมาขอโชคขอลาภนำน้องนำโชค ถุงเงินถุงทอง มื้ออื่นวันที่ 1 กันยาครับ มื้อนี้วันพระพอดี เหมาะเจาะพอดีครับ วันพระพร้อม ตรงกับวันที่ 31 สิ้นเดือนพร้อม พอดีเลยครับ เหมาะเจาะพอดีเลยครับ ก็เลยมาขอโชคลาภนำน้องนำโชคครับ ถุงเงินถุงทอง ก็แต่เอามาก็ยังบ่เคยขอเพิ่นจักเทื่อครับ แต่เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภมาตลอด มื้อนี้ก็เลยว่ามันตรงกับวันพระพอดี กับสิ้นเดือนพอดี มื้อวันที่ 1 กันยา เลขรัฐบาลไทย ก็เลยมาขอเพิ่นเบิ่งครับ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภนำอยู่บ่ ก็เลยมาขอแล้วก็แบ่งปันให้พี่น้องได้รับชมนำกัน เพราะว่าขอเพิ่นเทื่อแรกครับ ก็ขอนำเพิ่นเทื่อแรก ครั้งแรก ก็เลยมาแบ่งปันให้พี่น้องได้รับชมนำ เผื่อว่าไผต้องการเสี่ยงโชคทางด้านนี้ เพื่อเป็นแนวทาง ก็เลยเอามาแบ่งปันกันครับ ไผเห็นแล้วก็ ไผเห็นไผเบิ่งคลิปนี้ก็ช่วยแชร์กันออกไปครับ เพื่ออาจสิมีโชคนำกันครับ เพื่อเป็นแนวทางครับ ทีแรกก็ว่าสิบ่จุดครับ เพราะว่ามันย้านเพิ่นอั้น เพิ่นพิสัง ย้านเจ้ามือเพิ่นบ่รับซื้อ พอเห็นเลขเขาจุดธูปยามใดแล้วมีเจ้ามือแล้วบ่อยากรับซื้อตลอด แต่ว่าก็แต่เอาได้เพิ่นมานี่ก็ยังบ่เคยขอนำเพิ่นจักเทื่อครับ แต่เพิ่นก็ให้โชคมาตลอด ก็เลยว่ามื้อนี้เป็นฤกษ์ยามดีครับ วันพระพอดี ตรงสิ้นเดือนพอดีครับ มื้ออื่นรัฐบาลไทยออก ก็เลยลองขอเบิ่งนำเพิ่นเบิ่งจักเทื่อครับ เทื่อแรกครับ เทื่อแรก ช่วยแชร์กันออกไปครับ บางทีอาจสิมีโชค ได้รับโชคนำกันครับ มื้ออื่นครับ ช่วยแชร์กันออกไป ลูกกอกแมวครับ มาขอโชคลาภนำเพิ่น <coughs> ผงขมิ้นครับ โอบไว้ แล้วก็แผ่นเปลวทองครับ แล้วแต่ไผมัก ติดหน่อยติดหลายเปลวทองก็ได้ครับ แล้วแต่คนมัก แล้วแต่คนชอบ อยากติดเต็มโตก็ได้ ได้เบิดครับ มีติดโตไว้ก็ดีครับ ถ้าเพิ่นให้ก็ได้ ลูกกอกแมว แต่อยากหายากอยู่ครับ บ่อยากมีพุ้นล่ะครับ นอกจากว่าเพิ่นอยากให้อีหลี เพิ่นจั่งให้ ก็คือลกแมวแหละครับ แต่เพิ่นอยากให้เพิ่นจั่งให้ ถ้าเพิ่นบ่ให้ก็คือบ่เห็นเลยแหละครับ เอามาขอเพิ่นครับ ให้มันได้เบิ่งนำกัน เพื่อเป็นแนวทาง อาจจะได้รับโชคนำกันบุมื้ออื่นครับ วันที่ 1 กันยา 1 กันยายน 2564 เลขนำโชค ลูกกอกแมว จากน้องนำโชค ถุงเงินถุงทองครับ <coughs> มาลุ้นกันครับ สิตรงกับเลขในใจของไผหรือบ่ หรือว่าสิตรงกับเลขอาจารย์คนใด มาลุ้นกันครับ วันพุธ มื้ออื่นวันพุธ วันพุธที่ 1 เลขวันพุธมันเป็นเลขหยังน้อครับบัดนี้ มาลุ้นกันครับ เป็นไงครับ ตรงกับเลขอาจารย์องค์ใดหรือบ่ หรือว่าตรงกับใจของไผหรือบ่ เลขตัวนี้ครับ กำลังออก เพิ่งขอเทื่อแรกครับ จากน้องนำโชค เพื่อเป็นแนวทาง สำหรับคนที่ต้องการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคครับ ตรงใจบ่ครับ กำลังออกสองตัวแล้ว เพื่อเป็นแนวทาง กดติดตามไว้ครับ ถ้าได้โชคนำกันมื้ออื่นก็สิได้ขอนำเพิ่นอีก เพราะว่าก็แต่เอามายังบ่เคยขอนำเพิ่นจักเทื่อครับ หาก็เอามาจุดมื้อนี้แหละ เทื่อแรก ก็เลยขอนำเพิ่น น้องนำโชค ขอโชคขอลาภเด้อ มื้ออื่น รัฐบาลไทย วันที่ 1 กันยายน 2564 ตัวสุดท้ายกำลังมาครับ ออกมาแล้วครับ เลขรัฐบาลไทยมื้ออื่น 385 ครับ 385 ตรงกับเลขไผบ่ครับ 385 เอาไปนอนหลับฝันกันจ้ะทุกคนครับ เอาไปนอนหลับฝันกันเด้อ มื้ออื่นวันที่ 1 กันยา สิได้ซื้อนำกัน สิได้โชคนำกันครับ 385 ครับ น้องนำโชคเพิ่นให้แล้ว 385 งวดแรกครับ ขอนำเพิ่นงวดแรก จากน้องนำโชค 385 ครับ เอาไปนอนหลับฝันดี เอาไว้เสี่ยงโชคมื้ออื่นครับ 16 นาฬิกาหรือ 15 นาฬิกา 50 มาลุ้นกันครับ มื้ออื่น จากน้องนำโชค ลูกกอกแมวครับผม ขอเป็นครั้งแรกครับ ขอโชคขอลาภขอหวยกับลูกกอกแมวน้องนำโชค เป็นครั้งแรกครับ เพื่อเป็นแนวทางให้คนที่ชอบการเสี่ยงโชคครับ ช่วยแชร์กันออกไปครับ ถ้ามีโชค ก็ให้ได้โชคนำหลายๆ คนครับ เพื่อเป็นสะพานบุญครับ ให้ทานครับ เห็นชัดอยู่นะครับเนาะ นอนหลับฝันดี ตื่นมามื้ออื่นขอให้ได้จับเงินกันสุคนครับ หลับฝันดีครับ โชคโชคทุกคนครับ พรุ่งนี้มาลุ้นกัน สวัสดีครับ